ที่ไหนต่อที่ไหนมาเนาะ
ถูกถูกถูก ถ้าเราได้คือได้คือสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานปฐมเทศนาเนาะ ใบโพธิ์เราก็เก็บไปทีละใบไปไปไป ให้มันอยู่อยู่ที่สี่ใบนี่แหละสี่ใบของเราพอเลยอะไรประมาณเนี้ย พอเลยก็ถือว่ามงคลสูงสุดแล้วที่เราได้เพราะว่าพระพุทธศาสนาเราถือใบโพธิ์เป็นของสูงสุดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
นั่นแหละ
ฉันเห็นห้องน้ำเมื่อวานนี้ก็บอกว่าเนี่ยตามจะมาเมื่อวาน นี่ต้นหนีห้องน้ำนะครับ ไม่ไหนอ่ะ
เอาจริงๆคือพระพุทธเจ้าในตายตรงนี้นะนี่ตายตรงนี้
อืม โอ้
ไม่ใช่ข้างในนะข้างในคือเขาสร้างพระพุทธรูปเอาไว้ให้เรากราบไหว้เฉยๆ
อืม อืม
สร้างขึ้นใหม่แต่จริงที่จริงตายคือตายตรงนี้
อืม
เขาก็เลยพระเจ้าโสภาราชก็เลยท่านทำอะไรนี้ขึ้นมาแต่ไปเผาหนะเผาอีกที่หนึ่งเพราะว่ามันกว้างตรงนี้มันเป็น
อืม ที่นอนตาย
ป่า ที่นอนตายที่มาแล้วก็มาแล้วก็นอนแล้วก็ไม่ลุกอีกเลย
อืม
ใต้ต้นสาระคู่นะเออมันก็เป็นต้นไม้อ่ะ
ไม่ใช่ นี่ไง นั่นนี่
เจ๊มันสองพันปีมันไม่อยู่หรอกมันไม่มีต้นไม้ไหนอยู่ถึงสองพันปีมันจะมีต้นไม้คู่แล้วท่านไปนอนระหว่างกลางอย่างเงี้ยนะมันก็ร่มรื่นอย่างนี้นะเข้าใจไหม
จ้ะ อืม
แล้วก็นอนลงไปเลยประมาณนั้น ห้องน้ำใช่ไหม ไอโกห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ